ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมมีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้เลยครับเจน้ำการค้านะครับเพื่อนๆเติมโดยใช้ ID Password นะครับถ้าใครกำลังสนใจนะครับหรือว่าไม่รู้จะเติมยังไงเนี่ยก็ทักเพจนี้ไปเลยนะครับเจน้ำการค้าครับเพื่อนๆสำหรับใครที่กำลังสนใจนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีชาว Slam Dunk ทุกคนนะครับก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะและวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูนัดการแข่งขันของเจ้ามิสึอิ advanced นะครับกับโยชิโนริครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่า 2 ตัวนี้นะครับใครจะ 3 แต้มเหนือกว่ากันนะครับเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับว่าเชียร์ตัวไหนกันบ้างนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคเพื่อนๆ เกมก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ มาที่มิสึอิครับ มิสึอิส่งไปก็ติดโยชิโนริครับ โยชิโนริให้มาฮานากาตะ ให้เซนโด เซนโดเข้าไป 1 เลยครับ ไม่เหลือครับ เป็น CO ที่ไล่ตีขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นทีม Happy Max นะครับ ออกนำ3คะแนนกับ CO นะครับ อยู่ 2 คะแนนนะครับ ตอนนี้ เอาเรามาดูกันนะครับว่ามิสึอินะครับจะชนะไหมครับในเกมนี้หรือเป็นโยชิโนริครับที่เอาชนะได้ครับเดี๋ยวไปดูกันครับแล้ว step back shoot เลยครับถอย1แล้วชูตไม่ลงครับสกูก็เก็บได้ครับให้มาก็ติดโยชิโนริอีกแล้วครับแต่ยังเก็บได้อยู่มิสึอิหมุนไปทางซ้ายแล้วพื้นที่โล่งไหมนั่นแต่ไม่ลงครับลูกนี้ แล้วถอย step back อีกทีนึงโหโดนเซนโดเต็มเต็มหน้าเลยฮะ แล้วเซนโดให้มาที่โยชิโนริถอยบ้างครับลูกนี้ยังไงแต่ยังไม่ชูตเอาเล่นเป็นทีมเวิร์คครับแล้วให้นากาตะโอ้โหไม่ครับให้เซนโดแล้วเข้าไปโอ้โหแล้วโล่งๆครับโยชิโนริลูกนี้โอ้โล่งๆไม่เหลือฮะ3-5ครับ CO ออกนำไปแล้วนะครับตอนนี้ มิซี่ครับต้องเอาคืนแล้วฮะ แต่มิซี่รู้สึกจะชูตบ่อยนี่ชูตบ่อยเรื่อยเลยครับมิซี่ชูตไปอีกแล้วครับลูกนี้ไม่ลงครับเก็บได้อยู่ครับแล้ว step back ครับลูกนี้โดนเซนโดตบไปอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับจุนลูกนี้หลอกส่งสวยครับแล้วลูกนี้ยังไงครับมิซี่เหยียบไปทางซ้ายครับแล้วคืนซากุระงิเข้าไป dunk ครับไม่เหลือ5-5ครับ เซนโดครับ ถือบอลนะครับมาที่โยชิโนริถอยโอ้โหแล้วมิซี่ล้มนะครับลูกนี้เซนโด fadeaway ต่อหน้าซากุระงิเลยครับซากุระงิแบบทำอะไรไม่ถูกเลยฮะ <laughs> แล้วเหลือ2นาทีครึ่งนะครับก็เป็น CO ที่นำอยู่นะครับแล้วมิซี่ครับลูกนี้เปิด ulti แล้วครับ ลงไหมโอ้โหลงครับลงครับเอาแล้วฮะ มิซี่ advance นะครับเพื่อนๆตอนฝั่งตรงข้ามถือบอลนะครับเขาจะเก็บ ulti ไว้ให้นะพอมันเหมือนใช้งานเฉพาะเราพวกทีมเราได้ถือบอลนะเพื่อนๆมันถึงจะนับว่า มันมี ulti อยู่นะฮะเห็นไหมดีมากเลยนะครับโอ้โห แล้วเมื่อกี้หลอกหลังหักเลยเอาแต่ไม่ลงครับสกูเก็บได้แล้ว ulti ทันทีครับ เซนโดครับโยชิโนริต้องหาจังหวะเล่นบ้างเลยครับตอนนี้ โอ้สวยครับกลับขึ้นมานำแล้วฮะ CEO ไม่ใช่ปัญหาครับ เล่นอย่างใจเย็นก็ไม่ใช่ปัญหาครับ มิซี่โอ้ยถอยมา2ทีแล้วก็ยังโดนเซนโดตบอยู่ดีครับลูกนี้ <laughs> โอ้ มิซี่ครับโยนไปให้ เพื่อนกลับมาส่งที่เดิมครับแล้วลูกนี้ไม่ลงครับ rebound ไป6ลูกแล้วนะครับสำหรับซากุระงิหมุนซ้ายหมุนขวาแล้ว step 2ทีครับแต่ไม่ใช่3แต้มนะลูกนี้โอ้โหพลาดไปนิดนึงครับ ulti ก็ยังคงเก็บไว้ให้นะโอ้ยลูกนี้ไม่โล่งครับ แต่ยังเก็บได้เอาแล้วยังไงครับ เซนโด ulti ทันทีเลยครับลูกนี้ลงไหมโอ้โหโดนซากุระงิตบครับเอาแล้วซากุระงิ3แต้มทุย <laughs> ซากุระงิ สกรีนให้เพื่อนดีนะครับลูกนี้แต่ว่ามิซี่ไม่ชูแล้วโอ้โหผ่านมือเซนโดไปได้แล้วโอ้ยแต่ไม่ลงซะงั้นแล้วฮะ rebound ไป7แล้วเก็บได้ดีมากครับ ulti หมดแล้วนะครับตอนนี้มิซี่จะหมุนขวาไหมโอ้ fadeaway เลยครับลูกนี้ลงไหมต้องลงแล้วแหละ นานซะเหลือเกินนะครับโอ้โหแล้วทิ้งห่างไป4คะแนนแล้วครับตอนนี้15-11ครับ เหลือเวลาอีก1นาที20วิครับโยชิโนริให้มาเซนโดเข้าไปหลอกส่งสวยครับแล้วโยชิโนริหลอกมาอีกทีนึง แล้วชูตเลยครับลูกนี้ลงไหมไม่ลงครับจุนเก็บได้ครับโอ้โห มิซี่ได้กลับมาเล่นเลยครับแล้วให้ซากุระงิมาจะ2คะแนนหรือ3คะแนนแล้วตัดสินใจ3คะแนนเลยครับลูกนี้ โอ้โหแล้วพลาด rebound เลยครับ เพราะว่า ฝั่งมิซี่นะครับจะได้เปรียบในการ rebound นิดนึงเนื่องจากเซนเตอร์ใน2ตัวเลยนะครับก็เลยชูตไปก็เลยไม่กลัวเลยนะครับ มิซี่ครับ ตอนนี้ฝั่งแฮปปี้แม็กก็พยายามเล่นวงนอกนะฮะเพื่อนๆ ไม่ลงครับลูกนี้ฮานาตะเก็บได้สวยแล้วโยชิโนริโล่งๆเลยครับลูกนี้โอ้โห ulti วืดครับซากุระงิทำให้พลาดไปเลยครับเพราะยืนอยู่ไกลไปเนาะ มิซึอิครับให้มาที่โอ้ยรถโดนคว้าเต็มมือเลยครับเอาแล้วจะใคร ulti ฮานากาตะ ulti เลยฮะโอ้โหแล้วเป็น CO Max ครับที่ออกนำไปครับ COT CO Max มาจากไหน COT นะครับ ออกนำไป1คะแนนนะครับตอนนี้เวลาเหลืออีก20วิครับ โอ้โหโยชิโนรินี่ปัดบอลดีนะแบบดักบอลดีอะ ซากุระงิครับหลอกแล้วเข้าไป dunk ครับลูกนี้ก็เอาเลยฮะถ้าหากฝั่ง CO นะครับทำแต้มได้ทันทีวิสุดท้ายก็จะเอาชัยชนะไปเลยนะครับก็จะเป็นฝั่งโยชิโนริทันทีที่เอาชนะไปได้นะครับ แล้วฮานากาตะชุดกลางเลยครับเอาแล้ว วัดดวงเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ถ้าฝั่งแฮปปี้แม็กชูได้จบเลยนะครับเอาไม่ลงสังงานครับแล้วแต่ได้ครับโอ้โหซากุระงิ มาจากไหนไม่รู้ครับ5วิสุดท้ายครับยังไงครับ ยังไงครับโอ้โหไม่ ulti แล้วลูกนี้โอ้โหเกมพลิกเลยฮะโยชิโนริสอย3แต้มเต็มๆเลยครับเหลือเวลาอีก2วิครับไม่เหลือครับโอ้โหเอ้า โอ้โห เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเป็นฝั่ง Happy Max นะครับหรือฝั่งมิสึอินะครับที่เอาชนะไปได้เกมพลิกของเกมพลิกอีกทีหนึ่ง โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe พูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีนะครับ